วันนี้ดวงใครเฮงดวงใครปังฟังทางนี้นะครับ อาจารย์จะมีไพ่เลือกอยู่มา3ชุดนะครับระหว่างชุดที่1ครับ แล้วก็ชุด2นะครับ แล้วก็ชุด3นะครับจะเลือกไพ่ชุดไหนดีครับ1 2หรือ3ดีครับติ๊กตอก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 พอเสร็จแล้วก็เลือกไพ่เลยนะครับสำหรับชุดที่1นะครับดวงชะตาประจำของคนที่เลือกชุดที่1นะครับเป็นยังไงบ้างครับโดยรวมก็มีอะไรที่อาจจะ drop ไปบ้างพอสมควรนะครับ แต่ถ้าอยากให้ดวงคุณรักดีขึ้นนะครับอย่างแรกคุณต้องปล่อยวางเรื่องความรักนิดนึงแล้วก็อย่าวิ่งแรงนะครับพร้อมมูเจ้าที่เป็นแล้วก็รู้จักทำตัวให้น่ารักต่อผู้ใหญ่สิทธิ์นิดนึงและศีลห้าบริสุทธิ์หน่อยแล้วดวงจะได้ปังขึ้นนะครับ มาที่ดวงจะเป็นอย่างนี้นะครับของคนที่เลือกไพ่สองนะครับเป็นครับโดยรวมใช่ไหม มันก็มีอะไรที่ drop ไปบ้างนะครับแต่อยากให้ดูด้านดีขึ้นนะครับอย่างแรกคุณต้องขยันครับเราก็ต้องปล่อยวางนะครับหน่อยแล้วก็อย่าวิ่งเก่งนะครับแล้วก็มีระเบียบต่อเป้าหมายนิดนึงแล้วชีวิตจะได้ ดีมากอยู่เหมือนกันนะครับ มาที่ดวงใจประจำวันนี้นะครับผมคนที่เลือกไพ่สามนะครับเองนะครับโดยรวมก็อาจจะมีที่ drop ไปบ้างนะครับแต่ถ้าอยากให้ดูด้านดีขึ้นนะครับอย่างแรกคุณต้อง มีระเบียบต่อเป้าหมายนิดนึงนะครับแล้วก็อย่าอารมณ์แปรปรวนแล้วก็อย่า physical มีคามีนะครับและภาพลักษณ์ดีแล้วก็ดวงจะได้ปังเองนะครับก็ข้อมูลก็จะมีประมาณนี้นะครับแต่ถ้าอาจารย์จะรีดูชุดไพ่นะครับระหว่างชุดที่1 2 3ไม่เด่นสุดนะครับเราจะขออนุญาตตีไปที่ชุดที่3เด่นสุดนะครับว่าอาจารย์ไปให้เปอร์เซ็นต์ดีมีเยอะกว่าชุดอื่นนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับและถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดใจนะครับกดแชร์กดคอมเมนต์กดลงในการกดเปย์ของขวัญให้อาจารย์ด้วยนะครับและใครยังไม่ได้กดติดตามช่องอาจารย์ก็รบกวนกดติดตามช่องอาจารย์สักนิดนึงแล้วกันนะครับก็ประมาณนี้ครับแต่ละครับผมอาจารย์ จีรพัชรหมอดูมิชินี่ สวัสดีครับ